สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้มาช้าไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขอ จัดกล้องแป๊บหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วเม้นมาทักทายกันหน่อยค่ะ ใครเข้ามาแล้วเม้นมาทักทายกันหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แชร์กันนิดนึงนะคะ ระหว่างรอเพื่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันอังคารที่ 17 แล้วนะคะ เมื่อวานนี้มีใคร มีผลประกอบการที่ดีบ้างคะ มาเล่าสู่กันฟังหน่อยค่ะ นะคะมาวันนี้จะมาอัปเดตข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับสิ่งที่นิติบุคคลต้องปฏิบัติตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะ อ้าว ลืมเข้ามาดูกันด้วยนะคะ ได้ยินไหมคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วมินมาทักทายกันหน่อยนะคะ วันนี้นะคะก็ไปเรียนมาสดๆร้อนๆนะคะไปอัปเดตข้อมูลนะคะเกี่ยวกับสิ่งที่นิติบุคคลต้องปฏิบัติตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะซึ่งนักวิชาการพาณิชย์ชำนาญพิเศษนะคะของกรมพัฒนาของกองทะเบียนธุรกิจกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะซึ่งท่าน นายกิติศักดิ์ โชติพนิชเศรษฐ์นะคะท่านได้มา อัปเดตข้อมูล ให้พวกเราฟังกันเมื่อกลางวันนี้เมื่อเช้านี้นะคะ มืออาชีพด้านบริการสร้างธรรมาภิบาลและมาตรฐานธุรกิจไทยนะคะ สวัสดีค่ะน้องเบิร์ต ก็ หลายๆท่านก็จะทราบว่ารูปแบบองค์กรธุรกิจของเรานะคะก็จะมีแบบว่าเป็นนิติบุคคลแล้วก็ไม่เป็นนิติบุคคลนะคะ เป็นนิติบุคคลก็จะต้องจด ทะเบียนจัดตั้งตามกฎหมายซึ่งมีอะไรบ้างนะคะก็จะมีห้างส่วนสามัญจดทะเบียนห้างส่วนจำกัด หรือบริษัทจำกัดบริษัทมหาชนจำกัด องค์กรธุรกิจจัดตั้งหรือจดทะเบียนภายใต้กฎหมายเฉพาะนะคะ ส่วนสำหรับที่ไม่เป็นนิติบุคคลนะคะ อาจต้องจดทะเบียนตามพรบทะเบียนพาณิชย์ ซึ่งก็จะมีกิจการร่วมค้า เจ้าของคนเดียวห้างส่วนสามัญนะคะ สถิติของการจดทะเบียนนิติบุคคลตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะคือตั้งแต่ปี 2455 จนถึงปี 2563 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2563 นะคะ30 มิถุนายน 2563 มีนิติบุคคลที่จดทะเบียนกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าแล้วทั้งสิ้นนะคะ 1,612,489 รายนะคะเยอะไหมคะก็คือ 1.6 ล้าน รายนะคะ แต่ในจำนวนนี้นะคะที่ยังคงดำเนินกิจการอยู่ก็จะอยู่ที่ 765,000 รายนะคะก็จะตีเป็น เปอร์เซ็นต์ก็คือ 17.49% ของบริษัทที่จดของนิติบุคคลที่จดทะเบียนนะคะ แล้วใน 47.49% นี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย บริษัทจำกัดถึง 75.45% ถ้าคิดเป็นจำนวนรายก็คือ 17,822 รายนะคะ ส่วนห้างหุ้นส่วนจำกัดห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลนะคะก็จะอยู่ที่ 24.37% หรือ 186,682 รายนะคะ ส่วนบริษัทมหาชนจำกัดให้ทายค่ะมีทั้งหมดกี่บริษัทคะ สวัสดีค่ะ น้องปปายาปลานะคะ น้องปลาใช่น้องปลาหรือเปล่าคะที่เจอกันวันนี้ ส่วนบริษัทมหาชนมีทั้งหมดกี่รายคะ แอนมด3ตัวนะคะ อยู่ที่ 0.18% นะคะอยู่ที่ 1,271 รายค่ะนะคะแต่หลังจาก 30 มิถุนายน 2563 อาจจะมีการจดทะเบียนเพิ่มขึ้นหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ทีนี้ใคร ห้างเรามาดูนะคะว่าห้างหุ้นส่วนสามัญจะต้องมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างก็จะต้องมีผู้ร่วมลงทุนผู้เป็นหุ้นส่วนตั้งแต่2คนขึ้นไปนะคะ มีหุ้นส่วนจำพวกเดียวคือ จำพวกไม่จำกัดความรับผิดนะคะ สิ่งที่นำมาลงอาจจะเป็นหุ้นเป็นเงินทรัพย์สินหรือแรงงานก็ได้นะคะผู้ที่เป็นหุ้นส่วนทุกคนเข้าเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการได้ก็คือถ้าเป็นห้างหุ้นส่วนสามัญทุกคนสามารถที่จะเป็น หุ้นส่วนผู้จัดการได้หมดเลยนะคะทุกคนเลยนะคะ ก็คือมีอำนาจมีศักดิ์และสิทธิ์เท่ากันได้นะคะเมื่อจดทะเบียนตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เรียกว่าห้างหุ้นส่วนสามัญ นิติบุคคลนะคะซึ่งห้างหุ้นส่วนสามัญสามารถที่จะ ทำได้ทั้งแบบจดทะเบียนและไม่จดทะเบียนถ้าจดทะเบียนก็จะเรียกว่าห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลนะคะ ทีนี้ประเภทที่2นะคะก็คือห้างหุ้นส่วนจำกัด ก็จะมีผู้ร่วมลงทุนหรือผู้เป็นหุ้นส่วนตั้งแต่2คนขึ้นไปผู้เป็นหุ้นส่วนมี2จำพวกคือ 1 พวกจำกัดความรับผิดลงได้เฉพาะเงินและทรัพย์สินเท่านั้นนะคะ 2 จำพวกไม่จำกัดความรับผิดลงหุ้นได้ทั้งเงินทรัพย์สินและแรงงาน ผู้เป็นหุ้นส่วนไม่จำกัดความรับผิด เท่านั้นที่จะสามารถเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการได้นะคะไม่เหมือนห้างหุ้นส่วน สามัญนิติบุคคลนะคะที่ทุกคนที่เป็นหุ้นส่วนสามารถเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการได้ทั้งหมดเลยนะคะ 4 ก็คือจะต้องจด ทะเบียนตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะ ทีนี้บริษัทจำกัดจะต้องมีผู้ร่วมลงทุน หรือผู้ร่วมก่อการตั้งแต่3คนขึ้นไปนะคะซึ่งจะต้องลงชื่อเข้าซื้อหุ้นอย่างน้อยคนละ1หุ้น นะคะ โดยทุนจะต้องแบ่งเป็นหุ้น และมีมูลค่าหุ้นละเท่าๆกันให้ทายนะคะว่า ทุนจดทะเบียนของบริษัทเนี่ย น้อยที่สุดอะได้เท่าไหร่คะ นับ1ถึง10นะคะ1ถึง5พอนะคะ1นะคะ2 3 4 5ใครตอบได้บ้างคะ คือในทาง กฎหมายนะคะกำหนดไว้ว่า หุ้นจะต้องมีอย่างน้อย15 บาทนะคะต้องจดทะเบียนอย่างน้อย15 บาทแล้วทีนี้ โอ้เก่งมากเลยค่ะปรบมือให้น้องปลาหน่อยค่ะ นะคะก็15 บาททีนี้จะต้องมีหุ้นส่วนทั้งหมดอ่ะ3 คน3 คนหาร15ก็คืออย่างน้อยคนละ5 บาทนะคะ ถ้า เดี๋ยวนะคะ จะต้องมีทุนขั้นต่ำ15 บาทจองซื้อหุ้นคนละ1หุ้นก็คือมูลค่าหุ้นละ5 บาทนะคะก็เป็น5 35นะคะ ทีนี้ ผู้ถือหุ้นทุกคนมีความรับผิดไม่เกินจำนวนค่าหุ้นที่ยังส่งใช้ไม่ครบนะคะ ต้องมีกรรมการอย่างน้อย1คน จำหน่ายหุ้นให้กับประชาชนทั่วไปไม่ได้นะคะซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะตั้งบริษัทใช่ไหมคะแล้วเราก็มาประกาศ ใน Facebook สาธารณะเลยว่า เนี่ยเราจดบริษัทแล้วนะใครอยากลงหุ้นกับเราบ้าง ให้จองเข้ามาได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไม่สามารถทำได้นะคะก็จะ ผิดกฎหมายนะคะ คนบริษัทที่จะต้องไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะคะถึงจะจำหน่ายให้กับประชาชนทั่วไปได้หรือว่าเป็นบริษัทมหาชนนะคะ ต้องจดทะเบียนตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ก็จะมีทริคนิดนึงนะคะว่า เงินทรัพย์สินแล้วก็แรงงานที่ ลงทุนนะคะ ในบริษัทจำกัดจะต้องเป็น แรงงานที่ทำไปแล้วณวันจดจัดตั้งบริษัทนะคะเช่นอะไรคะเช่น เมื่อ เราจะจดบริษัทใช่ไหมคะแล้วเราก็จะต้องมีอาคารสำนักงานอะไรพวกนี้เราก็ไปชวนเพื่อน เฮ้ยนายก ช่วยออกแบบ อาคารสำนักงานให้หน่อยนะคะโอ้นายกก็ใจดีก็ออกแบบอาคารสำนักงานให้ใช่ไหมคะ และที่ใจดีกว่านั้นก็คือว่าเขาก็ไป สร้างให้เสร็จสรรพเลยนะคะอาคารสำนักงาน ทีนี้พอคุณจะจดบริษัทปุ๊บเนี่ย คุณก็ บอกนายกว่านายก เดี๋ยวให้นายกมา ร่วมลงทุนกับเราไปด้วยเลยนะโดยใช้ ค่าแรงในการออกแบบ แล้วก็ อาคารที่ได้สร้างไปแล้วนะคะสามารถเอามาลงเป็นทรัพย์สินได้นะคะ ทีนี้การตีราคาทรัพย์สินก็คือตีราคากันคือในสิ่งที่พวกเรารู้กันไม่จำเป็นต้องไปใช้ราคาตลาดก็ได้นะคะวันนี้ที่เจ้าหน้าที่แจ้งมาให้ทราบนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าลงทุนเป็น ทรัพย์สินหรือแรงงานนะคะก็จะต้องลงแบบ 100% นะคะ ไม่สามารถที่จะลงแค่ 25% ได้นะคะ สิ่งที่จะ ลงได้ในการเรียกชำระครั้งแรก 25% ก็คือเฉพาะที่เป็นตัวเงินเท่านั้นนะคะ ทีนี้ต่อไปก็เป็นบริษัทมหาชนจำกัดอ๋อเดี๋ยวนะคะ ความรับผิดชอบของผู้เป็นหุ้นส่วนพวกไม่จำกัดความรับผิดจะต้องรับผิดกันในหนี้สินทั้งหลายของห้างหุ้นส่วนโดยไม่จำกัดจำนวน เดี๋ยวแป๊บนะคะ หุ้นส่วนซึ่งออกจากห้างหุ้นส่วนไปแล้วนะคะยังต้องรับผิดในหนี้ซึ่งห้างหุ้นส่วนได้ก่อ ขึ้นก่อนที่ตนจะออกไปนะคะ ไม่เกิน2ปีนับจากออกจากหุ้นส่วนนะคะก็คือเหมือนกับว่ามันเป็นเราจะต้องรับผิดชอบในสิ่งโอ้เดี๋ยวขออภัยนะคะ แบตเริ่มหมดนะคะ มันก็จะมืดนิดหน่อยนะคะ หุ้นส่วนซึ่งออกจากห้างหุ้นส่วนไปแล้วยังต้อง เนื่องจากว่าเราได้ทำการ เราได้ทำงานใช่ไหมคะทำงานแล้วก็เกิดสิ่งต่างๆขึ้นมา มีหนี้สินขึ้นมาในระหว่างที่เราทำงานใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น บางทีอ่ะหนี้สินเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นทันที เพราะฉะนั้นเราจะต้องหลังจากออกไปแล้วเราจะต้องรับผิดชอบย้อนหลังไปอีก2ปีนะคะ บุคคลที่เข้าเป็นหุ้นส่วนในภายหลังจะต้องรับ ผิดในหนี้ใดซึ่งห้างหุ้นส่วนได้ก่อขึ้นก่อนที่ตนเข้าเป็นหุ้นส่วนด้วย ทีนี้ห้างหุ้นส่วนจะต้องจัดทำบัญชีนับ ตั้งแต่วันที่จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลนะคะไม่ว่าจะเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัด ห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลหรือ บริษัทจำกัดหรือบริษัทมหาชนจำกัดนะคะ การจัดทำงบการเงินประจำปีและยื่นงบการเงินต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้าภายใน จะต้องทำภายใน5เดือนนับแต่วันปิดบัญชี วันปิดบัญชีคือวันอะไรก็คือวันสิ้นรอบของเราค่ะเช่นถ้าเป็นรอบ ที่คนนิยมกันก็คือ1มกรา ถึง31ธันวานะคะ นายทะเบียนก็แนะนำว่าคุณไม่จำเป็นต้องใช้รอบนี้เหมือนกันทุกบริษัทก็ได้นะคะคุณสามารถที่จะแบบเป็นเดือนอื่นๆบ้างก็ได้นะคะเพราะว่ามันจะได้ traffic จะได้ไม่แออัดจนเกินไปนะคะถึงแม้จะมาใช้ระบบ e-filing แล้วก็ตามนะคะเพราะว่ามี 700,000 กว่าบริษัทนะคะ ซึ่งถ้าประชุมกันจริงๆก็ <laughs> โรงแรมเต็มแน่นหมดนะคะ ทีนี้อะไรบ้าง การจัดทำงบการเงินประจำปีของบริษัทจะต้องทำภายใน จะต้อง ให้ผู้ตรวจสอบและรับรองและที่ประชุมอนุมัติภายใน4เดือนนับจากวันปิดรอบบัญชีนะคะ แล้วก็จะต้องยื่นงบให้กรมพัฒน์ภายใน1เดือนนับจากวันประชุมใหญ่สามัญผู้ถือหุ้นนะคะ แล้วก็จะต้องมีหน้าที่ยื่นบอจ.5 หรือว่าบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นนะคะภายใน14วันหลังจากที่เราประชุมสามัญนะคะ จะต้องมีการจัดทำใบหุ้นมอบให้แก่ผู้ถือหุ้นโดยจะต้องมี รายละเอียดอย่างน้อยต่อไปนี้นะคะก็คือ 1 ชื่อบริษัท 2 หมายเลขหุ้น 3 มูลค่าหุ้น 4 จำนวนเงินค่าหุ้นที่ส่งใช้แล้ว ในกรณีที่ยังชำระค่าหุ้นไม่ครบ 100% นะคะ 5 ชื่อผู้ถือหุ้นหรือคำแถลงว่าได้ออกใบหุ้นให้แก่ผู้ถือนะคะ และที่สำคัญใน ใบหุ้นต้องลงลายมือชื่อกรรมการอย่างน้อย1ท่านนะคะ จัดทำสมุดทะเบียนผู้ถือหุ้นนะคะแล้วก็จะต้องเก็บไว้ที่บริษัทนะคะถ้าใครยังไม่เคยทำก็ลองไปทำดูนะคะ เพื่อให้ ผู้ถือหุ้น มาขอดูได้นะคะ ทีนี้ ในหัวข้อการเรียกประชุมใหญ่ผู้ถือหุ้นนะคะการเรียกประชุมใหญ่เนี่ยจะต้อง กระทำโดยกรรมการในกรณีต่างๆได้ดังกรณีต่างๆดังนี้ได้นะคะคือคณะกรรมการเห็นสมควรให้เรียกประชุม 2 เมื่อ บริษัทขาดทุนลงกึ่งหนึ่งนะคะกึ่งหนึ่งก็คือครึ่งหนึ่งอะค่ะ ก็คือ 50% 3 เมื่อผู้ถือหุ้นไม่น้อยกว่า1ใน5ร้องขอนะคะกรรมการก็จะต้องมีการจัดประชุมใหญ่ผู้ถือหุ้นขึ้นมานะคะ กรณีตามข้อที่3ก็คือหากมีผู้ถือหุ้น5คน ไม่น้อยกว่า1ใน5ร้องขอให้จัดประชุม และกรรมการไม่เรียกประชุมหากพ้น30วันแล้วผู้ถือหุ้นไม่น้อยกว่า1ใน5สามารถเรียกประชุมได้เองนะคะ ไม่จำเป็นต้องรอกรรมการนะคะ การเรียกประชุมใหญ่ผู้ถือหุ้น จะต้องมีการบอกกล่าว โดยต้องดำเนินการดังนี้ก็คือ 1 โฆษณาในหนังสือพิมพ์ แห่งท้องที่อย่างน้อย1คราวและส่งไปรษณีย์ตอบรับไปยังผู้ถือหุ้นทุกคน หรือส่งมอบให้ถึงตัวผู้ถือหุ้นทุกคนในการส่งทางไปรษณีย์ตอบรับเนี่ยก็จะใครรับก็ได้นะคะใครคนที่เซ็นรับค่ะก็ถือว่าได้รับแล้วแต่หากว่า กรรมการนะคะส่งมอบให้ถึงตัวผู้ถือหุ้น กรรมการจะต้องส่งให้กับ ผู้ถือหุ้นนั้น เองกับมือเลยนะคะเช่น นายก เป็นผู้ชายใช่ไหมนายใช่ไหมคะเป็นผู้ชาย ไม่อยู่เราจะส่งให้ภรรยาของนายกได้ไหมไม่ได้นะคะลักษณะอย่างนี้ในการที่เราส่งให้กับมือนะคะ แต่ถ้าหากส่งทางไปรษณีย์นายกไม่อยู่บ้านแต่ภรรยาอยู่บ้านใช่ไหมคะภรรยานายกก็สามารถเซ็นรับในหนังสือตอบรับได้นะคะอันนั้นก็ไม่ผิดแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็ การจ่ายเงินปันผลและหน้าที่อื่นที่เกี่ยวข้องนะคะ เมื่อที่ประชุมใหญ่ผู้ถือหุ้นหรือคณะกรรมการได้มีมติให้จ่ายเงินปันผลแล้วต้องดำเนินการดังนี้การเงินไว้เป็น ทุนสำรองอย่างน้อย 5% ของอะไรคะ 5% ของอะไรคะน้องปลา ของผลกำไรที่ทำมาหาได้นะคะ จนกว่า ทุนสำรองจะมีถึง 10% ของทุนจดทะเบียนบริษัทนะคะ หรือมากกว่านั้นแล้วแต่จะกำหนดในข้อบังคับนะคะถ้าไม่กำหนดในข้อบังคับก็ เราสามารถกันทุนสำรองได้สูงสุดก็คือ 10% ของทุนจดทะเบียน บริษัทนะคะ แล้วก็จะต้องมีการมีจดหมายบอกกล่าวไปยังผู้ถือหุ้นทุกคนที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนผู้ถือหุ้นนะคะ แล้วก็จะต้องโฆษณาหนังสือพิมพ์อย่างท้องถิ่นอย่างน้อย1คราว เฉพาะกรณีมีหุ้นผู้ถือนะคะ และที่สำคัญนะคะจะต้องจ่ายเงินปันผลในภายใน อะไรคะ ภายใน1เดือนค่ะนับแต่วันที่ประชุมลงมตินะคะ จริงๆความรับผิดของความรับผิดชอบของกรรมการก็จะมีหลายข้อเหมือนกันนะคะคือมีความรับผิดทางแพ่งความรับผิดทางแพ่งก็คือ เช่นอะไรความรับผิดต่อบริษัทผู้ถือหุ้นกรณีกรรมการกระทำผิดข้อบังคับผิดหนังสือบริคณห์สนธิ หรือผิดมติที่ประชุมใหญ่ผู้ถือหุ้น หรือฝ่าฝืนบทบัญญัติของกฎหมายแล้วก่อให้เกิดความเสียหายขึ้นมานะคะ แก่บริษัทบริษัทจะฟ้องร้องเรียกค่าสินไหมทดแทนจากกรรมการก็ได้หากบริษัทไม่ยอมฟ้องผู้ถือหุ้นคนหนึ่งคนใดก็ ฟ้องให้กรรมการรับผิดได้รวมทั้งเจ้าหนี้ของบริษัทก็ฟ้องร้องแทนได้เท่าที่เจ้าหนี้มีสิทธิ์เรียกร้องต่อบริษัทนะคะ ทีนี้ความรับผิดต่อบุคคลภายนอก ความรับผิดต่อบุคคลภายนอกกรณีกรรมการกระทำการโดยปราศจากอำนาจหรือทำนอกเหนือ อำนาจและบริษัทไม่ได้ให้สัตยาบันก็คือไม่ได้ให้อำนาจไว้นะคะกรรมการก็อาจจะต้องรับผิดเป็นการส่วนตัวนะคะ ทีนี้ความรับผิดทางอาญาบ้างนะคะตามพระราชบัญญัติกำหนดความผิดพ.ศ. 2499 นะคะ ไม่ลงพิมพ์โฆษณาหรือไม่ส่งคำบอกกล่าวเรียกประชุมใหญ่ไปยังผู้ถือหุ้นมีโทษปรับไม่เกิน 20,000 บาท กรรมการมีโทษปรับไม่เกิน 50,000 นะคะ ไม่ส่งสำเนาบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นไปยังนายทะเบียนภายใน4วันนับแต่ประชุมสามัญ ซึ่ง อนุโลมให้ยื่นพร้อมงบภายใน1เดือนมีโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาทนะคะแต่ณตอนนี้เนี่ย ก็ ทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้าก็จะให้ ยื่นทาง e-filing ภายใน14วันแล้วนะคะ ก็เราจะไปยื่นมือไม่ได้แล้วนะคะ ไม่เรียกประชุมวิสามัญตามที่ผู้ถือหุ้น1ใน5ร้องขอมีโทษปรับไม่เกิน 20,000 บาทนะคะ ไม่ส่งสำเนางบดุลไปยังนายทะเบียนภายใน1เดือนนับแต่วันอนุมัติ หรือไม่จัดให้มีการจดบันทึกรายงานการประชุมผู้ถือหุ้น และประชุมคณะกรรมการมีโทษปรับไม่เกิน 50,000 บาทนะคะ ก็ใครที่จะเป็นกรรมการก็ศึกษาไว้บ้างก็ดีนะคะ ก็ วันนี้เราก็จะพอแค่นี้ก่อนนะคะน่าจะเยอะละ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเล่าให้ฟังต่อนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเพราะว่าวันนี้แบบเนื้อหาแบบแน่นเยอะเวอร์พอสมควรนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีมาต่อเกี่ยวกับบริษัทจำกัดนะคะแล้วก็บริษัทมหาชนนะคะก็อย่าลืมติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเพจบัญชี้บัญชีแล้วก็ตอนนี้ก็มี ช่อง YouTube บัญชีบัญชีนะคะแล้วก็ LineOA บัญชีบัญชีเช่นเดียวกันนะคะก็ ฝากติดตามนะคะสาระดีๆข้อมูลความรู้บัญชีภาษี การเงินนะคะ ได้ตามช่องทางที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเดี๋ยวอีกสักพักน่าจะมีทาง Instagram นะคะ ก็ คืนนี้นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะบ๊ายบายค่ะ